ปิดท้ายกันที่ Design for Change ค่ะเรียกว่าเป็นนักออกแบบรุ่นใหม่ พลังสร้างเมืองปลอดภัยลดอุบัติเหตุทางถนนในงานเทศกาลออกแบบปักใต้ค่ะ ไปที่สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสส.ค่ะ โดยศูนย์สร้างสรรค์สื่อร่วมกับกรรมาธิการสถาปนิกทักษิณสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะคะ เปิดพื้นที่จัดกิจกรรม Showcase Design for Change ค่ะ ภายในเทศกาลงานออกแบบปักใต้ 2568 นะคะ ระหว่างวันที่ 5-7 กันยายนที่ผ่านมา ณ ศูนย์อาสคราว แล้วก็โรงสีแดงหับโหหินค่ะ ย่านเมืองเก่าสงขลานะคะ เพื่อจะนำเสนอพลังการออกแบบเชิงสร้างสรรค์ของเยาวชนในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนนนั่นเอง กิจกรรมประกอบไปด้วยฟอรัมค่ะเวทีแลกเปลี่ยนแนวคิดกับนักวิชาการและนักออกแบบเวิร์กช็อป สำรวจจุดเสี่ยงในย่านเมืองเก่าสงขลาและก็นิทรรศการ ผลงานนักออกแบบรุ่นใหม่จาก 7 จังหวัดภาคใต้รวมถึง Talk Series ค่ะที่เปิดพื้นที่ให้เยาวชน นักวิชาการและก็ผู้นำท้องถิ่นได้เสนอวิสัยทัศน์เมืองปลอดภัย โดยมีไฮไลท์ก็คือ Design Walk Fashion Show ร้อยให้บายใจขับขี่ปลอดภัย จากนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา ที่ใช้แฟชั่นเป็นสื่อสร้างสรรค์สะท้อนความเสี่ยง และก็แนวทางแก้ปัญหาการขับขี่ที่ปลอดภัยนะคะ ทางด้านนายวชิรวิทย์กิจนิชชีค่ะ ผู้จัดการโครงการ Design for Change ค่ะกล่าวว่าโครงการนี้ต้องการให้คนรุ่นใหม่ก้าวออกมามีบทบาท ไม่เพียงแต่เป็นผู้เผชิญปัญหา แต่ยังเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผ่านการออกแบบที่ตอบโจทย์ชุมชนตนเอง อย่างเช่นการออกแบบแฟชั่นเพื่อความปลอดภัย หรือว่าการสร้างพื้นที่ทดลองในเมือง ซึ่งช่วยให้เยาวชนมีความมั่นใจ และก็รู้สึกถึงการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงในการสร้างสังคมที่ปลอดภัยค่ะ ทางด้านนายก่องการทักขิรันฤทธิ์ค่ะผู้อำนวยการสำนักสนับสนุนควบคุมปัจจัยเสี่ยงทางสังคมสสสนะคะกล่าวย้ำว่าสถานการณ์อุบัติเหตุทางถนนยังเป็นหนึ่งในสาเหตุหลักของการเสียชีวิต โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคใต้ที่มีอัตราเกิดอุบัติเหตุสูงกว่าค่าเฉลี่ยของประเทศ การจัดงานครั้งนี้จึงไม่เพียงเป็นการนำเสนอผลงานออกแบบ แต่ยังเป็นการสร้างความตระหนักรู้ และชี้ให้เห็นว่าทุกคนในสังคมสามารถมีส่วนร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนได้ค่ะ ขณะที่นายวันชัยปริญญาสิริค่ะนายกเทศมนตรีนครสงขลาก็กล่าวในเวที Special Talk บอกว่าความปลอดภัยบนถนนไม่ใช่เพียงเรื่องกฎหมายหรือโครงสร้างพื้นฐาน แต่เป็นเรื่องของการออกแบบที่ทุกคนมีส่วนร่วม โดยเทศบาลนครสงขลาค่ะพร้อมนำข้อเสนอและก็ผลงานจากนักออกแบบรุ่นใหม่ ไปต่อยอดเป็นนโยบายและก็แผนปฏิบัติการจริง เพื่อขับเคลื่อนสู่การเมืองปลอดภัยสำหรับทุกคนค่ะ ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ของทางด้าน คุณวันชัยปริญญาสิริกันค่ะ
วันนี้ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งของคนรุ่นใหม่ ในการที่จะมาร่วมกันสร้างความปลอดภัยบนท้องถนนนะครับโดยการใช้รูปแบบดีไซน์ใหม่ๆซึ่งจะเป็นแรงผลักดันให้ พี่น้องประชาชนเนี่ยได้มีความสำนึกในการที่จะดูแลความปลอดภัยและใช้ถนนสัญจรไปมาร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับนี่คือวันนี้ก็เป็นคอนเซปต์ของคนรุ่นใหม่ๆซึ่งมาจากยะลาปัตตานีนะครับหลายๆแห่งก็นำผลงานในการออกแบบของแต่ละชุมชนในแต่ละพื้นที่มานำเสนอเพื่อให้คนในชุมชนย่านเมืองเก่าสงขลา ได้นำมาเพื่อต่อยอดและประยุกต์ให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่
หลังจากที่รับชมนิทรรศการหรือผลงานในวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะครับเป็นการออกแบบซึ่งเป็นแรงจูงใจไม่ว่าในรูปแบบหรือสีสันแต่ผมก็ได้ข้อคิดนิดหนึ่งว่าในการดูแลเรื่องความปลอดภัยเนี่ยต้องไปคำนึงถึงระเบียบข้อกฎหมายที่กำหนดด้วยเช่นทางม้าลายเนี่ยซึ่งมันจะมีกฎหมายกำหนดว่าการใช้สีทางม้าลายต้องใช้สีแบบไหนและรูปแบบไหนที่มันจะก่อให้เกิดอันตรายนะครับการออกแบบถือว่าเป็นมิติใหม่แต่ให้คำนึงถึงระเบียบข้อกฎหมายที่ทางราชการกำหนดด้วยให้มันสอดคล้องกับตัวบทกฎหมายนะครับบางทีรูปแบบที่เราออกไปเนี่ย แทนที่เราจะป้องกันอุบัติเหตุอาจจะเป็นการเพิ่มอุบัติเหตุก็ได้อันนี้ก็ได้ข้อคิดนะครับสำหรับ การออกแบบแต่ถามว่าแนวคิดสร้างสรรค์สำหรับ เมืองท่องเที่ยวรูปแบบที่น้องๆนำเสนอเนี่ย ก็เป็นของคนรุ่นใหม่ที่น่าจะ นำมาประยุกต์โดย คำนึงถึงกฎเกณฑ์แต่รูปแบบเป็นรูปแบบที่สวยงามมากครับและคิดว่าเหมาะสมที่จะนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ผมนำเรียนนิดหนึ่งนะครับบริเวณย่านเมืองเก่าเนี่ยเนื่องจากสงขลาเนี่ยเป็นเมืองที่มีอายุ200 กว่าปี นะครับการออกแบบถนนแต่เดิมเนี่ยค่อนข้างจะเล็กเนื่องจาก รถรานี่ค่อนข้างจะไม่เยอะ นะครับและหลังจากที่เราเป็นเมืองท่องเที่ยวมีนักท่องเที่ยวเข้ามามากขึ้นเนี่ยการสัญจรของรถในถนนแคบๆก็มีมากขึ้น ปัญหาเรื่องอุบัติเหตุนี่เกิดขึ้นทุกวัน นะครับอันนี้เนี่ยการแก้ปัญหาอุบัติเหตุนอกจากตำรวจจราจรนอกจาก ท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของผู้ขับขี่และความร่วมมือของผู้ประกอบการที่อยู่ในพื้นที่ด้วยวันนี้การแก้ปัญหาทุกอย่างต้องบูรณาการร่วมกันนะครับต้องมาคิดร่วมกันปัญหาตรงไหนที่ท้องถิ่นจะรับผิดชอบไปแก้ไขปัญหาตรงไหนที่ทางเจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายจะนำไปแก้ไข ผู้ประกอบการอยากจะได้แบบไหนเราต้องมาหารือกันและมากำหนดรูปแบบที่มีความเหมาะสมกับพื้นที่มีความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวครับ
ค่ะก็ต้องบอกว่าความปลอดภัยบนท้องถนนเป็นเรื่องของพวกเราทุกคนเพราะว่าเราทุกคนใช้ถนนร่วมกันเพราะฉะนั้นขับรถทุกครั้งต้องขับอย่างมีสติเพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนนะคะ